ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึง โรค spasmodic dysphonia นะครับว่าถ้าเราเป็นแล้วไม่รักษามันจะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับว่ามันจะดีขึ้นเองได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะคงที่หรือว่ามันจะแย่ลงนะครับ ลองมาเล่ากันนะครับ จากที่ผมได้ลองไป ศึกษาจากข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคนี้นะครับจากในต่างประเทศเนี่ยก็พบว่า เมื่อเป็นโรค spasmodic dysphonia แล้วไม่ได้รักษาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้ทุกอย่างเลยครับว่าอาจจะดีขึ้น คงที่หรือว่าแย่ลงนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับอย่างคนที่ดีขึ้นเนี่ยก็ อาจจะใช้วิธีการทางการรักษาแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ แบบว่าไม่ได้รักษาด้วยการฉีด botox แต่ไปใช้วิธีการแพทย์ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะประคับประคองอาการหรือว่า ก็จะช่วยได้ดีขึ้นบ้างแต่มันก็ไม่ได้หายนะครับ แล้วทีนี้มาดูในกรณีที่ว่ามันแย่ลงมันเกิดได้ยังไงนะครับ การจริงๆแล้วการเป็นโรค spasmodic dysphonia ตัวหลักๆก็คือมันเป็นการเกร็งของเส้นเสียงที่เราจะพบได้ชัดนะครับ มีการเกร็งของเส้นเสียงซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นโรค spasmodic dysphonia แบบเพียวๆเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งผลต่อการพูดมากนักนะครับ ก็อาจจะดูแบบตัวผมก็ได้ในคลิปที่ผมพูดยาวๆมันก็การพูดทั่วไปมันปกติเพียงแต่ว่ามันจะมีการสะดุด เป็นบางคำนะครับก็คือคำที่มันเส้นเสียงมีการเกร็งชิดมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวอักษรประเภทออ่างอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกเสียงได้ยากเสียงมันก็จะสะดุดง่ายหน่อย นะครับแต่ทีนี้ในกรณีบางคนทำไมอาการมันถึงดูว่าแย่มากเลยนะครับ แบบแย่จนพูดไม่ได้เลยก็อธิบายอย่างนี้นะครับ เวลาเกิดการเกร็งของเส้นเสียงแล้วเนี่ยเมื่อเราไม่ได้รักษาแล้วถ้าเราจำเป็นต้องใช้เสียงในชีวิตประจำวันมาก อันนี้แหละที่จะนำไปสู่อาการที่แย่ลงนะครับหมายความว่ายังไง ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นนะครับอย่างเช่นคนเป็นข้อเท้าแพลงนะครับมันก็มีปัญหาแค่บริเวณข้อเท้าใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเป็นข้อเท้าแพลงแล้วเรายังฝืนเดินมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกล้ามเนื้อมันก็ต้องทำงานมากขึ้น จากเดิมที่เจ็บเพียงข้อเท้าพอเราฝืนเดินมันก็มีการเดินแบบเดินกระเพกนะครับกล้ามเนื้อขามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น จนสุดท้ายเป็นกลายเป็นว่าไปปวดไปทั้งขานะครับก็คือเป็นลักษณะอาการที่มันหนักขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งไม่ใช่ปัญหาที่มาจากปัญหาดั้งเดิมนะครับ ในโรค spasmodic dysphonia อย่างที่ผมบอกถ้าอาการ เริ่มต้นจริงๆมันมีแค่การเกร็งของเส้นเสียงแต่มันไม่ได้ส่งผลต่อการพูดมากนักนะครับทีนี้ถ้าเราอาการหนักขึ้นเหมือนเราก็ต้องยิ่งพยายามเค้นเสียงในการพูดมากขึ้นนะถ้าเรายังจำเป็นต้องใช้เสียงในชีวิตประจำวันเยอะๆ แล้วเราต้องฝืนบังคับใช้เสียงเยอะๆเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การเกร็งของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆคอมากขึ้นนะครับเกิดเป็น ลักษณะอาการที่เรียกว่า muscle tension dysphonia ร่วมด้วยนะครับซึ่งอาการมันจะหนักขึ้นจน ทำให้แทบจะพูดไม่ได้เลยก็จะเป็นแบบ ออกเสียงได้ลำบาก พยายามออกเสียงเยอะยิ่งหายใจไม่ออก นี่ก็เป็นลักษณะอาการที่มันหนักขึ้นจาก ดั้งเดิมที่เป็นโรค spasmodic dysphonia นะครับ ผมลอง เล่าจากประสบการณ์ของผมนะครับว่าจริงๆแล้วอาการของผมมันมีพัฒนาการยังไงนะครับ จากเดิมที่ ตอนแรกผมก็เริ่มมีเสียงสะดุดเป็นบางตัวคือตัวออ่างจะเป็นตัวหลักนะครับ ผมก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแรก คุณหมอก็วินิจฉัยว่าเป็นโรค spasmodic dysphonia ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากนะครับ ผมคิดว่ามัน น่าจะดีขึ้นเองได้ ปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปแล้วก็ด้วยงานของผมบางทีมันก็ต้องจำเป็นต้องใช้เสียงเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อผมไปฝืนใช้เสียงในขณะที่ไม่ได้รักษา ตัว ปัญหาดั้งเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าผมก็ยิ่งต้องใช้การเค้นคอมากขึ้นจนอาการมันพัฒนาไปจนถึงขั้นที่แบบว่าออกเสียงแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบจะสวัสดีพูดสวัสดีพูดไม่ออกนะครับ หรือว่าไปเซเว่น เขาถามว่ามี all member ไหมจะพูดว่ามีครับ อย่างเงี้ยก็คำออกเสียงคำว่ามีก็ออกเสียงไม่ได้ จากเดิมที่มันสะดุดแค่ตัวออ่างกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ ตัวทุกคำมันพูดไม่ได้ไปทุกคำเลยก็เหมือนกับ กลายเป็นว่าพูดแทบจะไม่ได้เลยนี่ก็แสดงว่าตัว spasmodic dysphonia ดั้งเดิมซึ่งมันมีปัญหาแค่การเกร็งของเส้นเสียงเนี่ยมันพัฒนาไปสู่โรค muscle tension dysphonia ก็คือทำให้มันใช้แรงพยายามในการทำงานของกล้ามเนื้อมากขึ้นจนแทบจะพูดไม่ได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่อาการมันหนักขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราจะรักษาเราจะมองการรักษายังไงนะครับ โดยทั่วไปโรค spasmodic dysphonia ซึ่งมีการเกร็งของเส้นเสียงอย่างเดียว แต่การพูดทั่วไปปกติเนี่ย ถ้าเราใช้การรักษาด้วยการฉีดโบท็อกซ์นะครับ มันก็จะไปลดการเกร็งของเส้นเสียง จริงๆแล้วคนถ้าเป็นในระดับนี้มันการพูดมันจะกลับมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อาจจะเสียงปกติเลย แต่กรณีคนที่มีตัว muscle tension dysphonia ร่วมด้วยนะครับการฉีดโบท็อกซ์อย่างเดียวบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าฉีดแล้วมันยังไม่ดีขึ้น เพราะจริงๆแล้วมันมีปัญหาของ muscle tension dysphonia มาร่วมด้วย ซึ่งตัว muscle tension dysphonia มันแก้ไขได้ยังไงนะครับ มันก็ ต้องใช้พวกวิธีการคลายกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ใช้การฝึกพูดร่วมด้วย มันก็จะแก้ไขปัญหาเรื่อง muscle tension dysphonia ที่มันเป็นผลมาหลังจาก spasmodic dysphonia นะครับ อันนี้ก็อธิบายเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าทำไม อาการบางคนถึงเบาอาการบางคนถึงรุนแรงก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับ